สวัสดียามดึกดื่นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 2 นาทีนะฮะ มายามหนูกันนะฮะ อ้าว นี่ครับ หนึ่งตัวนะครับ ติดกับดักใหม่ของเรานะฮะ ได้แล้วครับหนึ่งตัว นึกว่าหนูจะไม่ออกแล้วนะฮะ ไซส์สวยนะฮะ ไซส์ใหญ่เลยนะ โอเค ตัวเสร็จครับ เดี๋ยวผมขอเอาออกกันนะฮะ เรียบร้อยนะครับ หนูไซส์ค่อนข้างสวยฮะ หนูใหญ่เลยฮะ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะฮะ เราได้ตัวที่สองนะครับ โอเค ผมขอเอาตัวนี้ออกก่อนนะฮะ สองตัวแล้วนะฮะ สำหรับคืนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวตามกันต่อนะฮะ เชือกมัดอยู่นู่นนะครับ ตัวที่3ของเรานะ โอ้ยังไม่ตายนะฮะเพิ่งติดนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ นั่งอยู่นี่นะฮะ โอเค นะครับ เพิ่งติดนะฮะ เพิ่งติดสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ยังไม่ตายเลยนะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนนะฮะ3ตัวแล้วนะ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ตัวหลังสุดนี่น่าจะท้องฮะอ้วนตับเลยฮะ เดี๋ยวตามกันต่อครับว่าจะได้เพิ่มไหมนะฮะ โอเค เดี๋ยวติดตามต่อพรุ่งนี้นะครับ นี่คือหนูที่เราได้คืนนี้ฮะ โอเคครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ มาถึงเราก็เจอเลยนะฮะ หนูติดหนึ่งตัวนะฮะแต่คิดว่าน่าจะติดหาง นะครับ ผมขอดูกันนะฮะ คาดว่าน่าจะติดหางครับ ติดหางจริงด้วยครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะฮะ ครับมาถึง ยังไม่ทันได้ดับเครื่องนะฮะ เห็นหนูติดเอาหนูก่อนฮะ งั้นเดี๋ยวหลุดนะฮะ สรุปว่าติด โคนหางนะครับ นี่นะฮะ ดีที่มัดไว้นะฮะ ถ้าไม่มัดไว้คง ไปเที่ยวไหนเลยฮะ นี่นะครับหนูที่เราได้นะฮะ ไซส์ใหญ่อยู่นะฮะติดโคนหางนะฮะ ตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะฮะ อ้าวนี่ครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะฮะ นี่กลับใหม่นะฮะ อันนี้ก็ติดหางเหมือนกันนะครับ ทำไมวันนี้มีแต่หนูติดหางนะ โอ้กัดสายขาด เอาไม่ติดหางครับติดตัวครับ นึกว่าติดหางนะฮะติดตัวเลยนะฮะ แต่ว่า พอ ทิ้งไว้ข้ามคืน ยางอ่อนครับ พอยางอ่อนส่วนมากก็จะ ไม่รัดถึงตายฮะ ถ้าเกิดติดไม่ดีก็หลุดไปแล้วนะฮะ แต่นี่ยังพอดีว่ายังติดดีฮะ นี่หนึ่งตัวนะครับ ขอแก้ตัวนี้ก่อนฮะ ตัวที่สองผ่านไปนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นนะครับ อันแรกไม่มีครับ ส่วน บุ กับ ได้ตัวนะฮะ เป็นหนูท้องขาวนะฮะ ครับ บ่วงไม่มีขยับนะฮะ อ๋ออันนี้ได้ตัวครับ นี่ครับ ได้มาเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ สวยเลยนะฮะ อะไรกันเนี่ย อันนี้มีหนูออกนะฮะ เดินเข้ามา ดึงสายนี้นะ ดึงสายที่เรามัด หลุดออกมานะฮะ เดินผ่านกลับเราไปได้ยังไงเนี่ย
บริการให้คำปรึกษากฎหมายฟรี บริการให้ความช่วยเหลือตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย ค่าทดแทน และค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา พุทธศักราช 2500 พระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรม พุทธศักราช 2558 และพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
นี่นะครับ หนึ่งตัวฮะ นี่นะครับ ไฟสวยเลยนะฮะ เคยมาเดินเก็บนะฮะ ครับสวยๆนะฮะ จุดอื่นยังเงียบอยู่นะฮะ อันนี้ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวอันสุดท้ายนะครับลุ้นกันฮะ อันสุดท้ายเราจะ มีตัวให้ชมหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูสรุปหนูรวมที่บ้านนะครับ นี่คือจำนวนหนูที่เราได้ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ว่าไปเจอบ่อนเจอที่ที่มีหนูหรือเปล่านะฮะถ้าเจอที่ก็จะได้หนูมาอย่างนี้นะฮะ โอเคขอบคุณมากครับที่รับชม เจอตัวน้อยนี่เอามาฝากแมวเหมียวนะฮะ แต่แมวเหมียวชอบนะฮะ โอเค